ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาดูนะครับ10บนนะครับหลัก10บนนะครับ3สูตรนะครับ ชนแต่ชน3สูตร <coughs> ก่อนจะดู10บนนะครับแอดก็มาแก้ เด่นบนนะครับจากคลิปก่อนหน้าที่ลงนะครับ เดินตำแหน่งผิดครับ คือตัวนี้ครับ คือสูตรนี้นะครับ890สูตรนี้นะครับมันจะเดิน แปะมันจะบวก นะครับ บวก4บวก1นะครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ลงไปนะครับ <coughs> บวกผิดครับแก้นะครับ8มันจะเป็น8บวก4ก็เป็น12นะครับ มันตัวเก่ามันนะครับ ตัวนี้ครับ8แล้วก็2แล้วก็3นะครับ8อันนี้แอดมาเดินผิดนะครับ890มาเดินบวก1บวก1นะครับ ก็แก้ตัวนี้ก่อนครับ <coughs> 8มันจะเป็น8บวก4แล้วก็บวก1นะครับ เพิ่งมาดู เช็คเมื่อวานนี้ครับ <coughs> ก็จะเป็น8แล้วก็2 3นะครับเด่นบนนะครับสูตรที่ลงไปก่อนหน้า4สูตรนะครับ8 2นะครับ8 2แล้วก็3นี่ครับ ที่ชน4สูตรนะครับสูตรนี้ครับ นี่ก็แก้แล้วครับ ไม่ใช่890นะครับ รอแป๊บหนึ่งครับรอแห้งแป๊บหนึ่ง8 2 3นะครับ ก็ได้ตัวเดิมนะครับตัวชนเด่นก็เป็นที่เลข3เหมือนเดิมครับ มันจะชนอยู่4สูตรครับ1 2 3 ทีอันนี้2ตัวมาตัวนะครับ ผิด เป็น2 3ครับ ฉะนั้นไปชนที่เลข3นะครับจะโอชนที่เลข3นะครับ1สูตร2สูตร3สูตร4สูตร3เด่นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวก็ มาว่ากันอีกทีนะครับตัวเด่นนะครับ ก็ยังมีเด่นที่ยังไม่ลงให้ดูนะครับ สูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมาคือมันหลุดนะครับก็ทำใหม่ได้ตัวเดิมนะครับ8กับเก่านะครับ จะไม่หลุดจะไม่ซ้ำนะครับงวดนะครับหลุดแล้วก็เดินนะครับมาหลุดอีกงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้8กับ9นะครับ ลงไว้ดูนะครับ ส่วนงวดนี้อมตะนะครับ ระยะยาวนะครับ70กว่างวด75งวดนี้งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ2 3 4นะครับ หลุดงวดใหม่นะครับ1 2 3คำนวณไว้นะครับ1 2 3มันก็มาชนอยู่ ในกลุ่มนี้ครับมีโอกาสนะครับเนี่ย1 2 3 2 3 4นะครับมันก็มาชนอยู่ 1 2 3นี่ครับมีโอกาสนะครับงวดใหม่ครับ ก็มาดูที่หลักสิบก่อนครับ หลักสิบ งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาหลักสิบนะครับ ตัวชนไม่มานะครับ มันมีหลุดสูตรนะครับ นี่หลุดนะครับ หลุดไปนะครับ8กับ9นะครับ หลุดครับก็แต้มแรกสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งหลุดครับ มันเดินแค่2สูตรนี่ครับ2สูตรถ้าชนมันจะชน9กับ0นะครับ2สูตรนี้ยังเดินนะครับเอามาตามต่อ2สูตรก็3สูตรนะครับ มาดูสูตรแรกนะครับ ที่ทำไว้แล้วครับ <coughs> จะได้ไวนะครับ สูตรที่หนึ่งคือสูตรที่มันหลุดนะครับ สูตรที่มันหลุดเนี่ยครับเนี่ยสูตรนี้ครับ ก็เอาต่อตามต่อนะครับ ก็จะใช้นะครับ หลัก10บนคูณ2บวกหน่วยบนนะครับ บวกร้อยหน้าที่1บวกหน่วยหน้าที่1 10หน้าที่2คูณ2ร้อยท้ายที่2แล้วก็หน่วยท้ายที่2เท่ากับ x นะบวก2บวก4บวก1บวก2นะครับ นี่ก็ได้นะครับนี่ แอดบวกมาแล้วครับ นี่0นะครับก็ได้6 6บวก1เป็น7นะครับ7บวก8เป็น15 5บวก6เป็น11 1บวก7เป็น8 8บวก9นะครับเป็น17นี่ก็ได้7นะครับ7 9 3 4 6งวดใหม่นะครับ จะเป็นบวก2นะครับบวก4บวก1บวก2นะครับ7 9 3 4 6ครับเราลงตารางก่อนครับ7 9 3 4 6นะครับเหมือนตัวนี้นะครับ7 9 3 4 6ว่าจะเดินต่อไหมว่าจะดู นี่จะหลุดต่อ ส่วนสูตรที่2ครับ <coughs> แสนคูณ3นะครับ บวกหลักหมื่นบวก10บนนะครับ10หน้าที่1ก็10ท้ายที่1คูณ3นะครับ บวกหน่วยท้ายที่1นะครับบวก4คงทีนะครับ3 6 18 8บวก1เป็น9นะครับ9บวก5เป็น14อันนี้บวก0ไม่บวกนะครับ4บวก6เป็น0 0บวก4ได้4นะครับ ก็4 5 6 7 8นะครับ บวก1บวก1บวก2แล้วก็บวก1นะครับ4 5 6 6แล้วบวก2เป็น8 8บวก1เป็น9นะครับสูตรที่2 4 5 6 8 9นะครับ 4 5 6 8 9สูตรที่3นะครับ <coughs> นี่คำนวณสูตรนะครับ แสนคูณ2บวกหลักหมื่นนะครับหน่วยบน10ล่าง ร้อยหน้าที่1คูณ2ครับร้อยท้ายที่2นะครับเท่ากับ x นะครับ ไม่มีตัวคงที่นะครับ6บวก6เป็น12 2บวก1เป็น3นะครับ3บวก6เป็น9 9บวก1เป็น0เป็น10 0นะครับ0บวก2ได้2 2บวก7เป็น9นะครับก็ได้9 1 2 3 4อันนี้บวก2นะครับบวก2แล้วบวก1บวก1นะครับ9และ1 2 3 4นะครับ9 1 2 3 4นะครับทีนี้ก็มาดูตัวชนนะครับตัวชนนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับมันก็เข้าเลยนะครับตัวนี้ครับ2สูตรนี้เดินนะครับ ชน3สูตรนี่หลุดนะครับ ทีนี้ก็มาดูตัวชนนะครับ3สูตร มอง2สูตรนี้ก่อน1นะครับ2เดี๋ยวอาจจะทำใบให้ดูก่อน <coughs> 2 3สูตรชนนะครับ เอาในนี้นะครับ1 1อันนี้ไม่มี2 3 4 4ก็มี3สูตรนะครับ9 9ก็3สูตรนะก็ทำ แยกก่อน ก็จะดูสับสนนะครับ7 9 3 4 6สูตรแรกสูตร2 4 5 6 8 9นะครับ สูตร3นะครับ9 1 2 3 4ดูตัวชนนะครับ1มีสูตรเดียว2สูตรเดียว3มี2สูตร4นี่มี3สูตรครับ5มีสูตรเดียว6มี2สูตร7มี1สูตร8 1สูตร9ก็มีอยู่3สูตร ครับเป็น9กับ4ครับ10บนนะครับ10บนนะครับ10บนแล้วก็ทีนี้ ดูระหว่าง2สูตรนี้ที่เดินนะครับงวดที่ผ่านมามันก็ชนอยู่ที่4กับ9เหมือนเดิมนะครับชนอยู่4กับ9เหมือนเดิมนะครับถ้าไปชน3สูตรก็ได้2ตัวเหมือนเดิมนะครับ มัน9กับ4นะครับสูตรที่ชนนะครับ หลักสิบทีนี้มาดู สูตร ต่อแต้มรวมนะครับอันนี้1หลักสิบบนนะครับหลักสิบบน เด่นที่9กับ4นะครับถ้าสูตรไปต่อสูตรเดินต่อนะครับ งวดที่ผ่านมาชน3สูตรมันหลุดนะครับสูตรแรกหลุดมันก็เลยตัวชนไม่มานะครับ ถ้ามองที่2สูตรเนี่ยมันก็มาอยู่ที่0กับ9นะครับ2ตัว ทีนี้มาดูสูตรแต้มรวมนะครับ แต้มรวม2ตัวบนนะครับ อันนี้ก็สูตรเก่าครับแอดก็ใช้อยู่นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็เข้าที่ เลข6นะครับ ออก06นี่ครับ แต้ม6นะครับงวดใหม่นะครับ9 0 2 3 4 6แต้มนะครับ เดี๋ยวดู ใบตรวจก่อนครับ9 0 2 3 4 6ตำแหน่งที่ใช้นะครับ ท้ายที่1ท้ายที่2นะครับ10ท้ายที่1นะครับตัวนี้ครับ0นะครับ หน่วยท้ายกับตัวนี้นะครับ0บวก9ก็ได้9นะครับ เดินไปเลยครับ9 0แล้วก็บวก2นะครับตัวนี้บวก2 2 3 4แล้วก็บวก2ก็เป็น6นะครับ9 0 2 3 4 6นะครับ นี้ครับ ต่อมาสูตรที่2ครับสูตรที่2สูตรที่2มันมีหลุดอยู่งวดนี้แอดก็มาเพิ่มนะเป็น6ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้านะครับเข้าตรงนี้ช่องว่างพอดีนะครับ5 6 7 9 1 3นะครับ5 6 7 9 1 3บวก2บวก1บวก2บวก2บวก2นะครับจริงๆมันก็บวก2หมดนะครับก็มาปรับตัวนี้ครับมาปรับให้มันเดินต่อนะครับมาเดินนะครับ เข้าที่แต้ม6งวดที่ผ่านมางวดใหม่0 1 2 4 6 8นะครับ วิธีคำนวณสูตรนะครับ <coughs> 10บนคูณ2นะครับ10บนคูณ2 10บนคูณ2แล้วก็ ตัวนี้หน่วยบนนะครับ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ เอาใบโกยก่อน10บนนะครับ แป๊บนึงครับ10บนก็คือเลข0นะครับคูณ2ก็ได้0นะครับแล้วนี้ หลักหน่วย0นะครับบวก ในคูณ2นะครับ0คูณ2นะครับบวกหน่วยก็9แล้วก็บวก10ล่างนะครับ ก็6นะครับใน6หน่วยบน6 10ล่างก็1นะครับตัวใหม่ไม่ใช่ตัวเก่านะครับ บวก10หน้าที่2 10หน้าที่2ก็เลข3นะครับบวก3ก็เป็น0นะครับ6บวก1เป็น7บวก3เป็น9 0นะครับ เนี่ยเดินไป0 1 2 0 1 2 4 6 8 0 1 2 4 6 8นะครับสูตรนี้ครับ ตามนี้ครับจะไม่บวกผิดอีกนะครับ0 1 2 4 6 8ทีนี้กับสูตรแรกนะครับ จับชนสูตรแรก มาจับชนนะครับ9 0 2 3 4 6 9 0 2 3 4 6ลืมเทียบชนงวดที่ผ่านมาให้ดูนะครับงวดที่ผ่านมานะครับมันจะชนกี่ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมามันจะชนอยู่1นี่ก็5นี่ก็6ชน3ตัวนะครับ1 5 6งวดนี้ครับชนกี่ตัวนะครับ0นะครับ มี0นะครับ 0 1 2 3 4 6นะครับ ชนนะครับ แต้มนะครับ0 2 4 6 แต้ <coughs> มชนนะครับ แต้มคู่ใช่ไหม0 2 4 6ทีนี้จะมาจับนะครับ เด่น หลักสิบหลักสิบ หลักสิบเด่นนะครับ หลักสิบ แต้มนะครับ แต้มชนนะ0 2 4 6ชุดเต็มแอด เอาสูตรนี้ครับ9 0 2 3 4 6นี่ครับตัวเต็มนะครับแต้มเต็ม9 0 2 3 4 6นะครับ ทีนี้9นะครับ9ยืนหลักสิบแป๊บนึงครับ ก็เอามาหลักสิบ อันนี้สูตรที่ลงไปคลิปก่อนหน้านะครับ เป็นที่เลข3เด่นที่3นะครับ อันนี้9หลักสิบ9หลักสิบมานะครับ เข้ามาหลักสิบ ก็จะจับได้นะคู่นี้ครับ93นะ3อีกสูตรก็เด่นที่หลักสิบก็เป็นตัวกลับด้วยนะครับ93หรือ39นะครับ นี่เด่นนะครับ ตัวเด่น เพราะว่าสูตร ชนได้เด่นที่เลข3นะครับสูตรนี้ครับ สูตรคลิปก่อนหน้าที่ลงนะครับเด่นที่เลข3ครับอันนี้แต้ม2นะครับเข้าแต้มนะครับ9บวก3เป็น12ในแต้มนี้ครับแต้มชนนะครับ นี่แอดจะมาดู มาที่ ตัวรองแต้มรองนะครับ อันนี้ตัวเด่นคู่เด่นนะครับเด่น93 39นี่ครับด้วยเพราะว่า3มันก็ติดที่หลักสิบนะครับตัวเน้นก็คือนี่ครับคู่เดียวนะครับคู่เดียวตัวเน้น ครับ ส่วนแต้มรองนะครับ แต้มรองก็จะเด่นที่เลข3 3นี่ชนหลายสูตรครับ4สูตรชนที่เลข3 3นี่ติดหลักสิบก็ติดอยู่ครับหลัก3ทีนี้ก็มาใส่แต้มนะครับ จะจับแต้มเอาแต้มชุด เต็มนะครับ มันจะเป็นนะครับ36 36ในแต้ม9นะครับ37แต้ม0นะครับ39นะครับ39ก็มีนะครับ39แต้ม2นะครับตัวนี้ครับ30แล้วก็31แต้ม4นะครับ33นี่แต้ม6เนี่ยจะได้คู่ชุดนี้ครับ ตัดเต็มนะครับชุดเต็มนะครับ ได้คู่ชุด ถ้ามาจับออกใส่ในแต้มนี้นะครับแต้ม0แล้วก็จะเป็น ที่37นะครับ แต้ม4ก็31ก็จะมาประมาณนี้ครับ อันนี้แต้ม9แต้ม9มันไม่มีแต้มชนนะครับเอาเด่นคือแต้มชนนะครับ33นี่เป็นเลขเบิ้ลนะครับ ครับก็เป็น9มายืนที่หลักสิบตัวเดียวนะครับเด่น3ครับอยู่ประมาณนี้ครับ <coughs> ถ้าเด่นที่เลข3นะครับ ทีนี้ถ้าจับ9 9มาหลักสิบนะครับ มันจะเป็น90ครับ90แต้ม9นะครับ91แต้ม0แต้ม2ก็มีนะ93 39นะครับแต้ม3 94ครับ แต้ม4 95ครับ แต้ม5 96นะครับ นี่ครับจะได้คู่ชุดนี้ครับ ถ้า9มานะครับ เด่นสุดนะครับชุดเดียวครับ9มากันนี้ครับ9ยืนหลัก10นะครับถ้า3มาก็จะตัวนี้ครับแต่คู่เดียวที่ แอดเด่นก็คือ9339นี่ครับเพราะว่าสูตรมัน เด่นที่เลข3นะครับก็เลยยืน3นะครับถ้า9มาหลัก10ก็ยืนนะครับ4นี่เป็นตัวรองนะครับ4นี่เป็นตัวกันตัวรองถ้าชน แอดจะไม่จับ4นะครับเพราะว่าเลขเด่น2ตัวมาตัวนะ มันจะเด่นที่3กับ7นะครับ3กับ7แสดงว่า3นี่ก็จะเป็นแถวนี้จะเด่นนะครับ3เด่นกว่านะครับ โอเคครับ คลิปก็ยาวนะครับลงหลายสูตรนะครับถ้าทำสูตรเดียวนะครับทำสูตรเดียวมันก็จะไวนะครับ ส่วนเลขเด่นอีกสูตรก็ไม่ลงนะครับมันจะชนที่9อีกสูตร8กับ9นะครับอันนี้9กับ4นะครับจะเดินต่อหรือเปล่านะครับอันนี้ทำให้ดูไม่ได้ลงคลิปนะครับครับดูนะครับมันจะเดินไหมครับ9กับ4จะเด่น9339ตัวเดียวครับชุดเดียวนะครับตัวเด่นนะครับโอเคครับ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ก็พิจารณาในการรับชมด้วยครับเลือกซื้อนะครับโอเคครับขอบคุณครับ